สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Phonphai Thailand อีกเช่นเคยนะคะ แจ้งเร็วช่วยเหลือเร็ว มาร่วมพ้นภัยไปด้วยกันค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเราจะระบุตำแหน่งของตนเองบน Application พ้นภัยได้อย่างไร เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ หลังจากเข้า Application พ้นภัย และเราต้องการระบุตำแหน่งสถานที่ที่เราอยู่ณปัจจุบัน เพื่อระบุตำแหน่งของสาธารณภัย เช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม หรือตำแหน่งของผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้ต้องสงสัยเป็นโควิด-19 หรืออื่น ๆ ที่เราต้องการระบุว่าอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกับที่เรากำลังอยู่นั้น จะมีหน้าต่างเล็ก ๆ เด้งขึ้นมา แจ้งเกี่ยวกับการเข้าถึงตำแหน่ง ให้กดตกลง จากนั้นบนแผนที่จะซูมไปอยู่ในตำแหน่งพื้นที่ที่เราอยู่ โดยจะมีรูปคนสีฟ้ายืนอยู่ในบริเวณนั้น เพื่อยืนยันว่าตำแหน่งนั้นถูกต้องไหม และหากใครไม่มีรูปคนสีฟ้า หรือแผนที่ไม่ซูมไป ให้ลองกดออกจากหน้าแผนที่ก่อน แล้วกดเครื่องหมาย GPS อีกรอบค่ะ โดยเครื่องหมาย GPS จะเป็นลักษณะวงกลมสีดำ เพื่อเปิดตำแหน่งที่เราอยู่ในปัจจุบันค่ะ เพราะบางครั้งเราอยู่ในอาคาร หรือมีสิ่งที่บดบังสัญญาณทำให้ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ เห็นไหมคะ ว่าการระบุตำแหน่งที่เราอยู่ไม่ยากเลย หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ call center ของ Application พ้นภัยได้เลยค่ะ เราจะให้บริการตอบคำถาม และรวบรวมคำถามที่พบเจอบ่อยๆ มาไขข้อสงสัยกันนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Phonphai Thailand รวมถึงกดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ